สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตือนใจกุละจันทร์เพ็งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ปลอดภัยจากโควิดค่ะ เช้าวันนี้เราก็ทำงานตามปกตินะคะ มีลูกค้ามาโกรกผมนะคะ เราก็ต้องสระผมก่อน เพื่อเตรียมตัวที่จะให้ลูกค้าโกรกผมนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าประจำของเรานะคะ พอทำเสร็จจากลูกค้าแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้ก็จะมาช่วยป้าทองเขามัดผักบุ้งนะคะ พอดีป้าทองเขาไปเก็บผักบุ้งมาจากสวน จากสระข้างๆบ้านเนี่ยค่ะ ได้มาเยอะเลยนะคะ ว่างๆจากลูกค้าก็มานั่งมัดผักบุ้งกันนะคะ แล้วพอมัดเสร็จแล้วป้าทองเขาก็จะเอาไปขายนะคะ นี่ป้าทองนะคะ ชื่อทองกาค่ะ เป็นช่างทำเล็บประจำที่ร้านเสริมสวยดานะคะ ทำเล็บเก่งมากเลยค่ะ เนียนด้วยค่ะ พอเสร็จจากมัดผักบุ้งแล้วนะคะ เราก็ไปเก็บผ้าที่ตากแห้งแล้ว มาพับไว้นะคะ เสร็จจากการพับผ้านะคะ วันนี้เราก็มาซักผ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซักผ้าให้ลูกค้า เวลาลูกค้าเอาผ้ามาซัก เราก็ต้องลงเครื่องให้กับลูกค้านะคะ ถ้าเราว่างนะคะ ถ้าเราไม่ว่างเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ได้ เพราะว่าทำผมอยู่นะคะ ก็ให้คุณลูกค้าเขาลงผ้าเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราว่างเนี่ย เราก็จะลงผ้าให้ลูกค้า แล้วเวลาซักผ้าเสร็จแล้ว เราก็เอาผ้าขึ้นใส่ตะกร้าให้กับลูกค้านะคะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, Yeah. I miss you baby. Hey hey yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, hey, yeah. I can't control. Hey, yeah. I miss you baby. Yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. Yeah. Hey, hey, yeah. Hey, hey, yeah.
และสุดท้ายของวันนั้นนะคะ ใกล้จะเลิกงานลูกค้าก็ไม่มีนะคะ เราก็มีเวลาว่างอีกช่วงหนึ่งนะคะ เราก็เลยเอาบทเรียนภาษาอาหรับมาทบทวนนะคะ ทบทวนอ่านภาษาอาหรับไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความทรงจำที่ดีนะคะ กินอาหารว่างไปด้วย ดื่มกาแฟไปด้วยนะคะ แล้วก็ทบทวนบทเรียนของภาษาอาหรับนะคะ
ตะคอฟูนะ วะฮารูนะ กะซาลิกะ ยะตูบูนะ คอลิดูนะ วะกอรูนะ อาลาฮิม ยะเอาดูนะ ฮาฟิซูนะ อิลาอาจาลิน ซอลี คูนะ ยะ ยาซูกูนะ ฮามิ ยะตุน วาริชูนะ ชะฟาเอานา ยูฮาซาบุ ยูฮาซาบุ ซาอาลาซาอิรุน ตะกู นุ กอรี บัน ตะกู นุกอรี บัน ยะตา อา มาซู นะ วะโอวะอาลา นู ริน คุลุกินตาซี มุน กูรูบุ ฟารีกิน มาซาลาไอ ซา วะยะ วะนา รอ กอรีบัน วะวะ มุรีมุน อารีซุน กอฟู บิเอาลา มิน ฮารีมิน ลายามูตุ ฟีฮา นารุน อนารุนฮามีตุน ซาลามุนอาลา นูฮิน